Betul nunt Di Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.

อธิษฐานอธิษฐานลูกอธิษฐานขอพรจากดาวเปล่าแล้วนะกูเดี๋ยวแป้นนึงดีดอก่อนโอ้เลยดีเดือดเต็มไปหมดเลยเป่าอีกนิดนึงเป่าอีกหน่อยเป่าอีกหน่อยเป่าอีกหน่อยเข้าปาก ไม่ออกแล้วโอ้มันพุ่งมาทางนี้เลยเหรอเจ๊น้าที่เบล่ะไม่เป็นไรมันอ้าปากอยู่ข้าวปากพอดีอร่อยเลิศเลยคนเก่งคนดีเฉลียวเมื่ลูกนะสุขภาพแม่กำลังจะถ่ายเมื่อกี้ลูกนะมันกินยาเฉลียวขอเป็นคนเก่งเฉลียวเฉลีดเรียนัาสื้เก่งๆสุขภาพแข็งแรงหอมขนาดขนาดเอาอันนี้ออกตึงใช่ใช่อะไรเนี่ย จุ๊บจุ๊บอุ้ยเรามาถ่ายรูปมันก่อนเร็วเรวเค้กน่ารักมากอุ้ยตายละวติดกล้องเต็มเลยเมื่อกี้แม่กาจะกดถ่ายแล้วแต่ว่ากินได้แหละเป็นไปอย่างนี้เป็นไปสองอย่างเงี้ยไม่รู้ไงอันนี้เป็นแบบกินได้ใช่ไหมกินเลยอ๋อชิิมสแม่เช็ดกล้องด้วยมาถ่ายรูปโอยเต็มเลยไม่ได้หรอกคิดซะดิ